สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านแล้วก็หาผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอีกแล้วนะครับมาอยู่หน้าบ้านของคุณพี่แตนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่แตนเป็นอย่างสูงนะครับที่ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียนะครับให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับดูรับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่เรียกใช้บริการพี่ Suthep Maibaep นะครับ ก็บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของพี่ Suthep Maibaep เป็นผลงานหลังที่ 7 แล้วนะครับที่ผมได้นำมารีวิวลงช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากของเราได้รับดูรับชมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับพี่แตนกับช่าง Suthep Maibaep นะครับ บ้านหลังนี้ครับมีมูลค่าอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่77 ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับมีความกว้างอยู่ที่8เมตร50ลึก9เมตรนะครับก็มีฟังก์ชันอยู่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ2 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา3 step นะครับตัวบ้านจะมีอยู่2 step นะครับเป็นหลังคาเมทัลชีตสีออกเขียวอมฟ้านะครับแล้วก็มีในส่วนของ step หลังคาเฉลียงหน้าบ้านนะครับเป็นระเบียงสแตนเลสนะครับ ก็ในส่วนของ texture หน้าบ้านครับก็เป็นลายเซ็นเป็น signature ของพี่สุเทพเลยนะครับก็คือกรุด้วยไม้ฝาแล้วก็ตกแต่ง ในส่วนของเสาระเบียงหน้าบ้านให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินกาบนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับเราดูขนาดของแต่ละล็อกว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ ล็อกนี้มีขนาดที่3เมตร50ตรงกลางนะครับจะเป็นล็อกในส่วนของทางเดินที่แจกจ่ายไปตั้งแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านนะครับก็มีขนาดที่1.50 เมตรถัดมาก็เป็นล็อกของห้องโถงนะครับก็มีขนาดที่3เมตร50เช่นเดียวกันรวมกันเป็น8เมตร50นะครับแล้วก็ลึก9เมตรนะครับระเบียงก็จะยื่นออกมาจากตัวบ้านเมตร50ครับถัดไปก็4เมตรแล้วก็3เมตร50นะครับ รวมเป็น9เมตรนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับ ก็เป็น signature กับพี่สุเทพนะครับก็คือมี ระแนงเหล็กกล่องขนาด4คูณนิ้วครึ่งนะครับทาสีแดงนะครับก็โดดเด่นและทันสมัยเข้ากับสโลแกนบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับมีอยู่3ต้นนะครับ อันนี้ก็คาดตั้งแต่ฝ้ามาจนถึงพื้นเลยนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านยกสูงนะครับสูงจากพื้น1 เมตรเลยนะครับในส่วนของใต้ถุนนี่ก็จะเป็นใต้ถุนโล่งนะครับในส่วนของพื้นก็จะปูด้วยเป็นพื้นสำเร็จรูปแล้วก็ท็อปปิ้งซีเมนต์แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องอีกทีหนึ่งนะครับเป็น top บนสุดของตัวบ้านนะครับ เรามาดูในส่วนของเสาระเบียงนะครับ ก็ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่มีอยู่ 2 ต้นนะครับ แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินกาบนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของเสานะครับ แล้วเก็บด้วยบัวปูนขนาด7เซนติเมตรนะครับ ก็ตกแต่งประมาณครึ่งหนึ่งของเสา อีกด้านหนึ่งครึ่งหนึ่งของเสาก็จะเป็นซีเมนต์ฉาบเรียบนะครับ ทาสีชมพูโอรสนะครับ ก็อันนี้ก็คือรายละเอียดของเสาตกแต่งในส่วนของเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีราวกันตกเป็นสแตนเลสนะครับทรงกลมนะครับ ราวบันไดก็สแตนเลสเช่นเดียวกันทรงกลมเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของระเบียงตรงนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ อันนี้คือในส่วนของเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาตกแต่งเช่นเดียวกันมีอยู่ 2 ต้นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโคมไฟกิ่งนะครับสองบนล่างนะครับ ในส่วนของฝ้าครับฝ้าชายคาก็เป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ เป็นแบบแคปซูลนะครับท่านผู้ชม เป็นฝ้าที่ทนน้ำทนฝนนะครับ แล้วก็มีระแนงฝ้านะครับ เป็นระแนงเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้วกับนิ้วคูณนิ้วนะครับ ในส่วนของขอบเหล็กจะเป็นขนาด2คูณนิ้ว แล้วก็เหล็ก 3 เส้นตรงกลางจะเป็นเหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับ อันนี้คือระแนงตกแต่งในส่วนของฝ้าด้านบนนะครับ ก็เอาไว้ บังแดดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับ เพิ่ม texture ให้กับตัวบ้านให้ดู มีความสวยงามขึ้นนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของล็อกตรงกลางบ้านนะครับ จะเป็นล็อกทางเดินนะครับ เป็นล็อกที่เชื่อมไปยังในส่วนของฟังก์ชันภายในของตัวบ้านนะครับ ก็มีขนาด1.50 เมตรอย่างที่พูดไปตอนต้นรายการนะครับ ถัดมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นในส่วนของ ช่องแสงของห้องโถงห้องที่1นะครับ ก็ด้านบ้านนี้ก็จะมีห้องโถงอยู่2ห้องนะครับ อย่างที่พูดไว้นะครับ เป็นห้องโถงใหญ่กับห้องโถงย่อยนะครับ บ้านนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสัดเป็นส่วนมากครับท่านผู้ชม ในส่วนของห้องโถงกับในส่วนของห้องนอนจะไม่สามารถที่จะมองเห็นกันเลยนะครับท่านผู้ชม จะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็มีความเป็นส่วนตัวขึ้นนะครับ เวลาแขกมาบ้านอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คนที่อาศัยอยู่ คนที่นอนอยู่ คนที่พักอยู่ในห้องนอนก็จะไม่ต้องเจอในส่วนของแขกที่มาบ้านนะครับ ก็ texture ของผนังหน้าบ้านนะครับ ก็ตกแต่งด้วยกรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ เข้ามุมในส่วนของมุมบ้านนะครับ ก็จะเข้ามุม 45 องศานะครับ ทาสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอ่อนๆนะครับ เป็นสีน้ำอะคริลิกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบัวปูนขนาด 7 เซนนะครับ ตกแต่งตาม วงกบประตูหน้าต่างนะครับ ทุกจุดเลยของบ้านนะครับ รอบบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีสแลบปูนนะครับ สีแดงๆนั่นคือสแลบปูนนะครับซีเมนต์เลยนะครับ ทาสีแดงนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของด้านบนนะครับ หน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างช่องแสงของห้องโถงห้องที่1นะครับ ขนาดอยู่ที่2.60 เมตรคูณ1.35 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสนะครับ เลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ พร้อมเลยนะครับ ส่วน 2 บานด้านซ้ายขวาจะเลื่อนไม่ได้เป็นบาน fix นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของทางขึ้นนะท่านผู้ชม ก็สูงประมาณ 1 เมตรนะครับ มีบันไดอยู่ 5 ขั้น มีจมูกบันไดสแตนเลสทุกขั้นเลยนะครับ กันลื่นนะครับ พื้นบันไดก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ นี่ครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ 40คูณ40 นะครับนำมาซอยให้เท่ากับหน้าบันไดนะครับ อันนี้เป็นจมูกนะครับ จมูกบันไดนะครับ เราดูส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับก็คือระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับอย่างที่พูดไปต้นรายการนะครับว่ายื่นออกมาจากตัวบ้าน1.50 เมตรนะครับแล้วก็ยาว5 เมตรนะครับ เราดูตั้งแต่พื้นกันก่อนเลยนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับลายทรายล้างหินล้างนะครับประมาณนี้นะครับขนาด40 คูณ 40นะครับ ก็ปูเฉพาะในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ราวกันตกนะครับเป็นสแตนเลสนะครับก็ติดตั้งรอบระเบียงหน้าบ้านเลยนะครับ เราดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับก็มีฝ้าหลุมอยู่2 step นะครับ step ละ15เซนติเมตรรวมเป็น30เซนติเมตรนะครับหลุมก็จะลึกอยู่ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีรายละเอียดในส่วนของไฟนะครับอยู่2ประเภทนะครับคือโคมไฟดาวไลท์อยู่2โคมแล้วก็โคมไฟแขวนอยู่1โคมอยู่กลางฝ้านะครับโคมไฟดาวไลท์ LED ขนาด4นิ้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของสวิตช์นะครับจะอยู่ตรงนั้นนะครับ สวิตช์ไฟของระเบียงจะอยู่ด้านนอกหมดเลยนะครับก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมสวิตช์อยู่ด้านนอกนะเพราะว่าไม่ต้องไปไขกุญแจแล้วก็เปิดสวิตช์เปิดไฟด้านในบ้านนะครับเพราะว่าเราเผื่อเรามาตอนกลางคืนนะครับเราก็จะเปิดสวิตช์เปิดไฟ ตรงบันไดทางขึ้นเลยนะครับด้านนอกของระเบียงเลยนะครับตัวบ้านเลยนะครับอันนี้เป็นสวิตช์ในส่วนของโคมไฟ ดาวไลท์กับโคมไฟแขวนนะครับ อันนี้โคมไฟดาวไลท์นะครับส่วนตรงนี้เป็นโคมไฟแขวนนะครับ ก็มีอยู่3สีนะครับ3ฟังก์ชันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่นิยมของทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือรายละเอียดของด้านบนนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชมด้านหน้าครับ texture ของหน้าบ้านนะครับก็กรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับ แล้วก็ทาสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้ครับจะเป็นช่องแสงบานกระทุ้งเป็นช่องแสงของห้องนอนห้องที่1นะครับ มีขนาดอยู่ที่55เซนติเมตรสูง1.75 เมตรนะครับกระทุ้งข้างนะครับแล้วก็เก็บด้วยบัวปูนขนาด7เซนติเมตรนะครับตามที่ผมพูดไปนะครับถัดมาครับท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของช่องนะครับเป็นประตูทางเข้าไปในส่วนของภายในของตัวบ้านแล้วนะครับช่องตรงนี้ก็มีความกว้างที่1.50 เมตรอย่างที่พูดไว้นะครับ ประตูตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่1.30 เมตรสูง2.40 เมตรเซนติเมตรอลูมิเนียมอบดำกระจกใสนะครับ ครับต่อไปเราดูส่วนของฟังก์ชันที่2ของตัวบ้านนะครับก็คือห้องโถงนะครับห้องนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับเอาไว้รับแขกนะครับเป็นในส่วนของ living area นะครับมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดกำลังดีนะครับแล้วดูส่วนของช่องแสงนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากของตัวบ้านนะครับก็คือช่องแสงครับเอาไว้เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านของเรานะครับ ก็มีความปลอดโปร่งค่อนข้างมากเลยก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับด้านทิศตะวันตกกับด้านทิศใต้นะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาดอยู่ที่นะครับเมตร2.60 เมตรคูณเมตร35นะครับแล้วก็ตรงนี้เมตร30คูณเมตร35นะครับเลื่อนสลับซ้ายขวามีมุ้งลวดให้พร้อมนะครับส่วนตรงนี้จะเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ เลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้จะเลื่อนไม่ได้นะครับแล้วก็นี่มีมุ้งลวดให้นะครับอยู่ในงบ1.2 ล้านเช่นเดียวกันนะครับ เราดูในส่วนของผนังครับผนังของห้องโถงแล้วก็ทั้งบ้านเลยภายในนะครับเป็นผนังสีชมพูโอรสนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60 x 60นะครับ ก็เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งบ้านเลยนะครับ บัวพื้นก็เป็นบัวพื้น PVC นะลายไม้นะครับขนาดสูงประมาณ10 เซนติเมตรนะครับ เอาไว้เก็บขอบในส่วนของพื้นนะครับเพิ่มความเรียบร้อยแล้วก็ให้ดูสวยงามนะครับเราดูในส่วนของปลั๊กนะครับท่านผู้ชมก็มีปลั๊กใช้สอยอยู่จุดเดียวนะครับในส่วนของห้องโถงนะครับเป็นปลั๊กกราวสามตานะครับก็จะสูงจากในส่วนของพื้นห้องโถงประมาณ10 เซนนะครับท่านผู้ชม15 เซนประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ไม่ต่ำมากนะครับแล้วก็ไม่สูงมากนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับปลั๊กใช้สอยแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะเป็นในจุดของเอาไว้วางทีวีนะครับเพราะว่ามีช่องเสียบทีวีให้ด้วยแล้วก็มีปลั๊กให้ด้วยอยู่หนึ่งคู่นะครับอันนี้คือรายละเอียดของปลั๊กนะครับต่อไปท่านผู้ชมเราดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับ หรูหรามากครับ ฝ้าหลุมนะครับแต่ไม่ซ่อนไฟแต่มีอยู่2 step นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของไฟห้องโถงนะครับ ก็โคมไฟแขวนก็จะมีอยู่3ฟังก์ชันนะครับ ส้ม แล้วก็ส้มอ่อนแล้วก็สี daylight นะครับ ในส่วนของฝ้าหลุมก็มีอยู่2 step นะครับ step ละ15เซนติเมตรนะครับก็จะรวมๆอยู่ที่30เซนติเมตรในส่วนของความลึกของหลุมนะครับ รายละเอียดด้านบนนะครับก็ประกอบไปด้วยในส่วนของมีโคมไฟดาวไลท์4นิ้วอยู่4มุมนะครับมีอยู่4โคมนะครับอยู่ตามมุมของ4มุมของฝ้าเลยนะครับไม่มีโคมไฟแขวนนะครับอยู่กลางฝ้าอยู่1โคมนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับผมท่านผู้ชมก็บ้านนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสัดเป็นส่วนมากแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับ บ้านนี้นะครับก็จะมีอยู่2ห้องโถงนะครับก็คือห้องโถงหลักก็คือที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็มีห้องโถงย่อยนะครับระหว่างห้องโถงหลักกับห้องโถงย่อยก็จะมีประตูกั้นนะครับก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนได้ดีเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อนรางบนนะท่านผู้ชมรางอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ารางจะอยู่ด้านบนแล้วนะครับสามารถเดินได้โดยที่ไม่ต้องสะดุดอะไรนะครับ มีขนาดอยู่ที่1.30 เมตรคูณ2.40 เมตรอลูมิเนียมอบดำกระจกใสนะครับ เข้ามาท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของห้องโถงย่อยกันนะครับ ห้องโถงย่อยห้องที่จะแจกจ่ายไปตั้งแต่ละฟังก์ชันนะครับภายในของตัวบ้านอย่างเช่นห้องนอนห้องน้ำห้องครัวนะครับแล้วก็ในส่วนของหลังบ้านนะครับห้องโถงนี้มีขนาดที่ประมาณนะครับ3เมตรคูณ3เมตรนะครับก็ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีอยู่2ห้องนะครับด้านขวามือผมก็จะเป็นห้องนอนครับก็จะมีอยู่2ห้องเช่นเดียวกันก่อนอื่นเราดูในส่วนของห้องนอนก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม ก็เป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับ ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับลายโมเดิร์นนะครับไม้อัดส่วนวงกบเป็นวงกบไม้เนื้อแข็งทาสีน้ำตาลเงานะครับเป็นสีน้ำมันนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ เข้ามาดูครับท่านผู้ชม ห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ แล้วก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับเป็นช่องแสงบานกระทุ้งที่ผมรีวิวไปแล้วตอนต้นรายการนะครับกระทุ้งข้างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกระทุ้งให้ดูนะครับ ก็มีมุ้งลวดให้พร้อมนะครับในงบ 1,200,000 บาทนะครับ กระทุ้งข้างอย่างนี้นะครับก็ช่วยระบายอากาศนะครับก็มีอยู่2ช่องนะครับในส่วนของช่องแสงแล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับก็คือหน้าต่างบานกระทุ้งกับหน้าต่างบานเลื่อนนะครับลมก็จะถ่ายเทไปในห้องได้ดีนะครับเมื่อเราเปิดหน้าต่างทั้งสองด้านพร้อมกันนะครับ ด้านนี้ก็เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาด1.30 เมตรสูง1.35 เมตรนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใส เลื่อนสลับซ้ายขวาแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับในงบ 1,200,000 บาทนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 60เช่นเดียวกันนะครับ บัวพื้นก็เป็นบัวพื้น PVC นะครับลายไม้ ขนาด10 เซนนะครับ ปลั๊กสายสอยนะครับมีอยู่2จุดนะครับแล้วก็มีปลั๊กทีวีให้อยู่1จุดนะครับ ปลั๊กทีวีก็จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณเกือบครึ่งของผนังนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือปลั๊กทีวีนะครับแล้วก็มีช่องเสียบทีวีนะครับ ปลั๊กสายสอยจะอยู่ต่ำครับ อยู่ตรงประตูทางเข้าเลยนะครับ ก็จะต่ำจากในส่วนของสวิตช์ไฟนะครับ นี่ครับสวิตช์ไฟก็จะอยู่ติดกับประตูเลยนะครับเดินมาก็จะอยู่ซ้ายมือของเรานะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟนะครับ เราดูฟังก์ชันด้านบนครับผมก็ประกอบไปด้วยโคมไฟ ซาลาเปานะครับ เปลี่ยนสีได้สามสีเช่นเดียวกันอยู่แล้วนะครับ โคมไฟดาวไลท์นะครับ ขนาด4นิ้ว LED นะครับมีอยู่4โคม ในส่วนของฝ้าก็เป็นยิปซัมสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องนอนห้องที่1นะครับประมาณนี้นะครับ ผนังก็เป็นผนังสีชมพูโอรสนะครับ ดูภาพรวมไปที่1นะครับ ถัดมาก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับก็จะเล็กลงมาจากห้องนอนห้องแรกนะครับอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ห้องนอนของบ้านหลังนี้นะครับทุกห้องนะครับปลอดโปร่งทุกห้องเลยนะครับเพราะมีช่องแสงอยู่2ด้านเลยนะครับแล้วก็ช่องระบายอากาศอยู่2ด้านเช่นเดียวกันนะครับทั้งเพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในบ้านแล้วก็ เพิ่มอากาศถ่ายเทภายในบ้านด้วยนะครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนทั้งสองด้านเลยนะครับไม่ใช่หน้าต่างบานกระทุ้งเหมือนห้องนอนห้องแรกนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนั้นจะเป็นหน้าต่างที่เอาไว้โชว์ด้วยแล้วก็ เอาไว้เป็นช่องแสงด้วยนะครับ ขนาดเดียวกันครับ1.30 เมตรคูณ1.35 เมตรครับมีอยู่2ช่องนะครับตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นด้านทิศเหนือนะครับด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม ผนังก็เป็นผนังสีชมพูโอรสนะครับ พื้นกระเบื้องก็เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 60เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูในส่วนของปลั๊กกันนะครับท่านผู้ชม ปลั๊กก็มีเท่ากันนะครับ มีอยู่ส่วนของตรงหัวเตียงจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ก็อยู่ต่ำนะครับต่ำหน่อย ต่ำดีครับท่านผู้ชมไม่สะดุดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปลั๊กทีวีแล้วก็ช่องเสียบทีวีนะครับอันนี้คือปลายเตียงนะครับ แล้วก็มีปลั๊กที่อยู่ตรงใต้สวิตช์นะครับ ปลั๊กใต้สวิตช์อันหนึ่งนะครับตรงประตูทางเข้านะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟซาลาเปากับโคมไฟดาวไลท์ในส่วนของห้องนอนนะครับไฟห้องนอนนะครับ เบเกอร์แอร์อีกแล้วนะครับมีให้อีกแล้วแถมให้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับ เปลี่ยนได้3สีนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้คือรายละเอียดห้องนอนห้องที่2นะครับ ต่อไปเราดูส่วนของห้องน้ำรวมของตัวบ้านนะครับก็จะมีอยู่2ห้องน้ำนะครับ เราดูรายละเอียดตั้งแต่ประตูเลยนะครับตั้งแต่ด้านหน้าของห้องน้ำเลยนะครับก็มีว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มีอยู่2ฝั่งนะครับในส่วนของสวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ในส่วนของห้องน้ำห้องที่1สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นของห้องน้ำที่2กับเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำที่1นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดของประตูก็คือประตู UPVC ขนาด70สูง2เมตรนะครับส่วนวงกบเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ทาสีน้ำมันน้ำตาลเงานะครับประมาณนี้นะครับก็จะต่ำจากตัวบ้านประมาณ10เซนนะครับ ทั้ง2ห้องเลยนะครับ เราดูห้องนี้ก่อนดีกว่าครับ ขนาดห้องน้ำนะครับห้องที่1นะครับมีขนาดอยู่ที่1.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับ ก็จะลดระดับจากตัวบ้านอย่างที่พูดไว้นะครับ10เซนติเมตรนะครับ ก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับแล้วก็มีฉากกั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นเวลาอาบน้ำนะครับเข้ามาในส่วนของโซนแห้งนะครับ เราดูในส่วนของโซนแห้งกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราดูแต่พื้นกันเลยนะครับ ไล่กันมาเลยแต่พื้นเลยนะครับเป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาด40 x 40นะครับแล้วก็มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแบบขาตั้งนะครับ ถัดมาก็เป็นกระจกเงาครับ ถัดมาอีกก็เป็นชักโครกทูพีซถังน้ำโถนั่งสายชำระครับแบบอ่อนนะครับ เรามาดูในส่วนของผนังกันต่อนะครับผนังก็มีกระเบื้องอยู่2แบบ2ชนิดนะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับบุกไปถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของโซนเปียกกันบ้างนะครับก็จะมีฉากกั้นนะครับระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับในส่วนของมุมของฉากกั้นก็เป็น มุมที่เก็บด้วยคิ้ว PVC นะครับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเวลาเดินชนนะครับแล้วก็เพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามของงานนะครับ ในส่วนของโซนเปียกนะครับท่านผู้ชมก็ต่ำจากโซนแห้งประมาณ3เซนติเมตรนะครับ ก็มีท่อน้ำทิ้งนะครับเป็น floor drain นะครับ นี่ครับ เรามาดูกันครับว่าโซนเปียกมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ในงบ1.2 ล้านก็คือ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ rain shower hand shower นะครับ ชั้นวางของ แล้วก็ในส่วนของช่องแสงของห้องน้ำก็มี ในส่วนของหน้าต่างบานกระทุ้งให้ด้วยนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งอลูมิเนียมอบดำกระจกพ่นฝ้ามีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับเวลาเราเปิดแล้วก็ปิดมุ้งลวดด้วยนะครับป้องกันแมลงเข้ามานะครับ เรามาดูในส่วนของด้านบนกันต่อนะครับเป็นยิปซัมฉาบเรียบนะครับเป็นยิปซัมชนิดพิเศษกันชื้นนะครับเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ ในส่วนของไฟก็จะมีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่2โคมนะครับเป็นไฟของห้องน้ำที่1นะครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้คือราวตากผ้านะครับด้านหลังของผมนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับถือว่าคุ้มนะครับมี2ห้องน้ำนะครับ ในงบ1,200,000 บาทนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชมก็เป็นห้องน้ำที่2นะครับ ก็มีความแตกต่างอยู่2จุดก็คือประตูกับกระเบื้องปูพื้นนะครับก็จะคนละลายกันนะครับส่วนนอกนั้นจะ detail เดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้คือตู้คอน sumer นะครับใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ตู้คอน sumer ก็จะอยู่ตรงห้องโถงย่อยนะครับ ห้องครัวอยู่ด้านนี้นะครับ เข้ามาครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยครับห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี้มีขนาดที่3.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับ เราดูตั้งแต่สวิตช์เลยนะครับก็จะอยู่ตรงติดประตูเลยนะครับเดินมาก็อยู่ซ้ายมือนะครับเป็นสวิตช์ควบคุมไฟดาวไลท์กับโคมไฟซาลาเปานะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็โคมไฟก็ทำงานนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ขนาด4นิ้วอยู่2โคมโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางฝ้า1โคม เปลี่ยนสีได้3สีแล้วก็มี ฝ้าฉาบเรียบนะครับเป็นยิปซัมนะครับฉาบเรียบนะครับ ก็ผนังก็ยังคงเป็นโทนสีโอรสอยู่นะครับชมพูโอรสนะครับ แล้วก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสนะครับ ก็มีมุ้งลวดให้พร้อมในงบ1,200,000 บาทนะครับขนาดสเปคของหน้าต่างก็เป็นขนาดสเปคเดียวกันนะก็คือ1.30 เมตรคูณ1.35 เมตรอลูมิเนียมอบดำนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับเพราะว่าห้องครัวมันจะต้องปลอดโปร่งครับเวลาทำอาหารนะครับท่านผู้ชม เรามาดูส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนกันนะครับก็เป็นกระเบื้องบุผนังนะครับบุในแนวตั้งนะครับมุมกระเบื้องก็เก็บด้วยคิ้ว PVC นะครับตามขอบมุมกระเบื้องตลอดแนวเลยนะครับ รอบเลยนะครับรอบเคาน์เตอร์นะครับไม่ได้รอบห้องนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชมก็จะมีปลั๊กนะครับใช้สอยอยู่ตรงนี้นะครับ1จุดนะครับ1คู่ตรงนั้นอีก1จุด1คู่นะครับ ต่อไปดูส่วนของเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว L นะครับ ขนาด top เคาน์เตอร์ก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่60นะครับเท่ากับกระเบื้องของ top เคาน์เตอร์เลยนะครับในส่วนของ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับขนาด60ยาวเมตร20เลยนะครับเป็นกระเบื้องแผ่นยาวนะครับในส่วนของมุมก็จะเก็บด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ นี่ครับเก็บตามมุมของกระเบื้องนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของด้านบนนะครับของเคาน์เตอร์นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างจานนะครับท่านผู้ชมก็เป็นซิงค์ล้างจาน2หลุมแล้วก็มีที่พักจานให้อยู่1จุดนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของหน้าบานกันบ้างนะครับหน้าเคาน์เตอร์กันบ้างนะครับ ก็เป็นบานซิงค์คู่ PVC นะครับลายไม้นะครับข้างในก็ปูด้วยกระเบื้อง แกรนิโต้เช่นเดียวกันกับในส่วนของด้านนอกเลยนะครับเก็บงานเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อันนี้เอาไว้ใส่ของแล้วก็ maintenance ในส่วนของ P-tap ในส่วนของ ด้านล่างของอ่างล้างจานนะครับ บานซิงค์เดี่ยว PVC เอาไว้เก็บของเช่นเดียวกันนะครับถัดมาก็เป็นบานซิงค์เดี่ยวเช่นเดียวกันนะครับ มีบานซิงค์อยู่หลายเลยนะครับ บานซิงค์คู่ตรงนี้ใหญ่มากครับ ข้างในก็ ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60x60 นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเคาน์เตอร์นะครับ ส่วนผิวของเคาน์เตอร์ก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนังเช่นเดียวกับกระเบื้องกันเปื้อนเลยนะครับ เป็นลายหินอ่อนสีชมพูนะครับ บุในแนวตั้งลายเดียวกันกับกระเบื้องบุผนังกันเปื้อนเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องครัวนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับพิเศษครับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับเป็นมุมเอาไว้วางเครื่องซักผ้านะครับ ช่างก็ติดตั้งท่อน้ำทิ้งเอาไว้ให้แล้วก็ท่อน้ำดีเอาไว้ให้เป็นก๊อกนะครับแล้วก็มีปลั๊กนะครับท่านผู้ชมอยู่หนึ่งคู่นะครับ เป็นปลั๊กสามตานะครับเอาไว้เสียบเครื่องซักผ้านะครับตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้านะครับ ก็ถือว่า ดีครับท่านผู้ชม ต่อไปดูส่วนของด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของ หลังบ้านไปแล้วนะครับอาจจะเป็นในส่วนของโซนซักล้างก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะต่อเติมทำเป็นเฉลียงหลังบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับบ้านนี้ก็จะสูงประมาณ1 เมตรนะครับก็มีขั้นบันไดอยู่5ขั้นนะครับ จมูกบันไดสเตนเลสทุกขั้นเลยนะครับ กันลื่นนะครับนี่เวลาฝนตกอย่างนี้กันลื่นได้นะครับส่วนของราวบันไดก็สเตนเลสนะครับ ทรงกลมนะครับ ทั้งหมดอยู่ในงบ1.2 ล้านครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับคุณแตนนะครับที่ใจดีนะครับให้รีวิวบ้านหลังนี้แล้วก็เรียกใช้ บริการนะครับช่าง Suthep Maibaep นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ